ชาติอภิชาโตเด้อ ลงสื่อนำพระมหาอภิชาติพระที่อยู่ใสเหรอ ฮะไปลงอยู่หม่องใดล่ะ ฮะ
โรงครัว
อยู่ลงครัวนี่บ่ พระเจ้าที่ไปลงใส่นอพระสิว่าอย่างมันบ่ชัด หลวงตาว่าไปลงอยู่ทั้งแถวคลินิกพุ่นดีกว่ามั้ง เด้อ ไปลงอยู่แถวคลินิกพุ่นละมองเฮาประชาสัมพันธ์พุ่นละอะไร เอาสาธุสาธุ
อยู่ด้วยกัน
โอ้ครูบาอาจารย์ ร่วมแล้วเนี่ย ปกตตาภิกขุนี่34รูป ครูบาอาจารย์เข้ากรรม76ร่วมเป็น110รูปพุนะโมสาธุสาธุเนาะ ส่วนแม่ชีค่ะ24คน สามเณรหาเลยได้มาเมื่อวานนี่2 <laughs> โอ้จะว่าหลวงตาสิหาหม่องเลี้ยนให้เพิ่นอยู่ ลูกแน่นนั่น บ่ได้จบป.6 แต่ว่าอยากศึก จะว่าหลวงตาเดี๋ยวหลวงตาสิหาเบิ่งก่อนเด้อล่ะว่าซั่น ว่าสิให้ศึกน้ำตาพังยาวๆแน่หน่อยแม่ <laughs> เนาะ แม่พาม1พ่อพาม3 143รูปคนพุนะ เนาะ หมู่บ้านหนึ่งได้นี่หลวงตาว่า <laughs> สาธุสาธุเนาะ
หลวงตาครับบัดน้องมองกันเพิ่นเป็นดองกับพ่อเยโส พ่อเยโส พ่อแม่แจ๊ะนี่ครับ แม่ของอัน น้องไส้แม่แจ๊ะน่ะที่หลวงตาไปเกิดบ้านไม้เพิ่นนะครับหลังอยู่กลางบ้านพ้นเมืองนะครับ น้องไส้